สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์แท้นะครับ ตามตำราเลยนะครับ ตามตำราเขาว่าอย่างไรนะครับ นี่ครับของแท้แน่นอนนะครับ ตามตำราเลยนะครับ เสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์นะครับ จากตำรากบิลว่าน108นะครับ ตำรากบิลว่าน108นะครับ เรามาดูลักษณะนะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือก้าน เขาจะมีเส้นขาวนะครับ ตามตำรานะครับ มีเส้นขาวขึ้นตามกลีบก้านนะครับ ลักษณะเด่นของเขาคือ สังเกตเส้นขาวนะครับ ตรงกลีบก้านหุ้มแต่ตรงกลีบหุ้มก้านนะครับ แล้วก็จะยาวนะครับ ยาวขึ้นก้าน อันนี้นะครับ มีเส้นขาวอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเส้นขาวยาวขึ้นก้าน บางต้นก็จะขึ้นหลังใบหลังก้านนะครับ บางต้นก็จะขึ้น หน้าก้านนะครับ ก้านกลมนะครับ ก้านกลมนะครับ นี่ครับเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์นะครับ มาดูรอบๆต้นน้ำดูที่ใบนะครับ ใบเขาจะออก หนาๆนะครับหนาๆหน่อย เหมือนใบโพนะครับฟอร์มโพเขาจะเหมือนต้นโพ อันนี้ต้นเล็กอยู่นะครับต้น แยกหน่อนะครับ เรามาดูลักษณะรอบๆเลยนะครับ นี่จะเป็นใบกลายแล้วนะครับ นี่ครับคือเส้นขาว ตามตำราเลยนะครับ เส้นขาวจะขึ้นก้านนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของ ว่านมหาโพธิ์นะครับ คือเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์นะครับ อันนี้ตรงฝั่งนี้จะ เส้นขาวตรงกลางจะชัดนะครับ นี่คือ เสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์นะครับ ตาม ตำราตรงตามตำราเป๊ะ ร้านฝ้ายซอยจุมีแต่ไม้แท้นะครับ ไม่มีย้อมแมว แท้ตามตำรา นะครับ เสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ครับ นี่แหละครับเสน่ห์จันทน์มหาโพธิ์ของแท้ตัวจริงเสียงจริงนะครับ